อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ
พวกกันบ้านนี่
เริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปติดตั้งปั๊มน้ำให้คุณยายนะครับ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์
นะครับ
นี่ครับ ตัวปั๊ม
ตัวปั๊มนะครับตัวปั๊มเป็นปั๊มหอยโข่งครับ
นี่แผง นี่แผงครับ
แผงแผงอะมอฟัสนะครับ แล้วก็จะมี
ที่ควบคุม
มีที่ควบคุมนะครับ converter นะครับ converter ไปทดสอบดูนะครับว่ามันจะขึ้นไหมนะครับแผงเดียวของอะมอฟัสนะครับ จะมาแยกทำระบบเป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับ
ที่จริงอันนี้
เดี๋ยวจะไปกับเด็กๆ
ที่จริงอันนี้มันเจ็ดสิบโวลต์นะครับ
ใช่ตอนนี้เรามาถึงแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ก่อนแต่ก่อนคุณยายใช้อะไร
นี่ ใช้แบตครับ
ใช้แบตเหรอครับคุณยายใช้แบตนะครับแต่ก่อนก็เปิดสวิตช์ตรงนี้แล้วก็มีปั๊มอยู่ตรงไหนครับ
ปั๊มอยู่ข้างล่างนี่ครับ
ปั๊มเป็นปั๊มจุ่มนะ
จะปั๊มจุ่ม
ปั๊มจุ่ม นะครับ อ่าลองเปิดดูสิครับว่าน้ำแรงไหม งัดขึ้นเลยครับ ดังแต๊กครับอ่า ไหน มาดูน้ำครับ เดี๋ยวมาดูน้ำ
ไอ้แดงมาเร็ว
แต่ก่อนเป็น
แกเหนื่อยก็มากินน้ำ
แต่ก่อนเป็นปั๊มจุ่มนะครับ
คุณยาย
มัน
เห็นคุณยายสักที
ถ้าเป็นมันนั่นเปิดได้บนมือเขาจะเอาเอาอันดึงสยางลงมันมันจะตาย กลางเว้นมันเป็นเหตุแหง
นะครับ ปลายสายก็ประมาณ สามสี่สิบ เมตรนะครับ อ่ะเด็กๆจับดูดิ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ
พวกกันบานนี่ จะมีแมงอันนี้โอ้ยพี่สั่งฉีดวานนี่
มัน มันไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เรา เราดูว่า น้ำ
แต่มันก็แรงนะครับ
เราดันน้ำมาประมาณ สามสี่สิบเมตรนะครับ
สุภาอย่าบีบอย่าบีบไปนั่นเลยหามันออกฮะบีบ ตัวมันพุ่งมา
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ถ้าเราเปลี่ยนปั๊มแล้วมันจะแรงขนาดไหน ตอนนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับ แดดแดดไม่ค่อยมี <coughs> ทดสอบแผงอะมอฟัสนะครับ สองแผงต่อ ใช้ปั๊มจุ่มนะครับ ปั๊มสิบสองโวลต์ผมไม่ใช้นะครับ ทีนี้ <coughs> ใช้ปั๊มยี่สิบสี่ตัวนั้นนะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องการ การล่อน้ำ การกรอกน้ำนะครับ มันมีปัญหา ก็เลยไม่ใช้ครับ ใช้ปั๊มจุ่มยี่สิบสี่นะครับ อ่ะ ดูนะครับ ระดับน้ำ นี่คือ
น่าจานแล้วพูดเป็นดอกเป็นหมากเราบ่มีท่ามีตัว พูดตรงจ่องยังครัว
พอได้อยู่เนาะ ยาย พอได้เนาะ
เออใครอยู่นี่นี่ซ้ำนี่คำได้บีบแล้วมันตะเก้าหัน หันคันบีบหันนี่นะมันมันบ่ฮอดบ่มีหันนะมันฮอดบ่มีไหล
อ่า
บีบคักๆเลย
เอาโอเคคัน
อัดหูจิรูเลย
คันแดดมาแห้งมันก็จะแห้งบัด
เออคำซ้ำนี่แหละก็ยังว่าพอฮดพอนั่นสักกันก็บ่
อ่า
คะนิ่งปานใด
อ่ะ ก็สวัสดีอีกรอบนึงนะครับ ก็ นี้ผมจะมาแนะนำนะครับ แนะนำเกี่ยวกับการใช้แผงอะมอฟัสนะครับ อะมอฟัสตัวนี้นะครับ เนี่ยแผงตัวนี้นะครับ ที่เป็นยอดฮิตกันนะครับ อ่า แล้วมาผ่านตัว converter นะครับ ผ่านตัว converter ซึ่งผมก็ซื้อมานะครับ ผมใช้แผง อะมอฟัสสองแผงนะครับ คือ ผมใช้กับปั๊ม ระบบสิบสองโวลต์นะครับ มันไม่ค่อยผ่านนะครับ มันไม่ผ่านนะครับ <laughs> แต่ถ้าใช้ปั๊มจุ่มยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่โวลต์ผ่านนะครับ ผ่าน แล้วก็มีความแรงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ นี่คือแดดไม่ค่อยมีนะครับ ตอนนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับ นี่คือแดด แดดไม่มีเลยนะครับ ไม่มี ไม่มีนะครับ แดด ไม่มีนะครับ นี่คือแผงอะมอฟัสแล้วใช้ปั๊มจุ่มยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่โวลต์ร้อย ร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ ร้อยแปดสิบวัตต์ ปั๊มยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ไม่มีเครื่องมือวัดโวลต์วัดแอมป์นะครับ ว่ามันออกเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่ามัน มันดีกว่า สิบสอง โวลต์ ตัว ตัวปั๊ม สิบสอง โวลต์นะครับ ผมไม่ได้บอกว่ายี่ห้อไหนนะครับ งานมันจะเป็นลักษณะนี้ อ่ะ ให้ดู แวบๆ แวบๆ นะครับ ตัวนี้ มันมีปัญหาเรื่องการน้ำมันลงนะครับ น้ำมันลง แล้วก็มันมีรอยรั่วนะครับ ในตัวปั๊ม ผมก็เลยไม่ใช้เลยนะครับ สรุปแล้วผมใช้ปั๊มจุ่ม ปั๊มจุ่ม ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ปั๊มจุ่ม ยี่สิบสี่ โวลต์ ถ้าใครจะดัดแปลงใช้อะมอฟัสนะครับ อะมอฟัสสองแผงต่อขนาน เข้าไปหาตัว converter และอนุกรมออกมาเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ พอออก ยี่สิบสี่ แล้วก็นะครับ ตอนนี้มีแดดแล้วนะครับ แล้วดูมวลน้ำนะครับ ดูน้ำ อันนี้คือแดด นี่คือสองแผงนะครับ ตัวนี้คือสองแผงนะครับ สองแผง ว่ามันมันได้ตั้งแต่แผงเดียวนะครับ แต่ผมส่งไกลผมก็เลย ผมก็เลยไม่นั่นนะครับ นะครับ นี่คือแดดออกนะครับ แดดออกแรง สรุปแล้วผ่านนะครับ ผมใช้ ผมใช้ปั๊มยี่สิบสี่นะครับ แนะนำใช้ปั๊มยี่สิบสี่นะครับ ปั๊มยี่สิบสี่โวลต์ ร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ ราคาก็ไม่กี่ร้อยประมาณพันนี่แหละมั้ง โอเคนะครับ โปรเจกต์นี้ก็ผ่าน จะเอาไปใส่นาข้าวตรงนั้นนะครับ โอเคครับ